ครับสวัสดีครับพี่ทุกท่านนะครับพบกับผมครับรถดำมือสกุลนะครับ คลิปนี้ห่างหายกับปนาครับมาหาเจ้า อ่า พี่เฮงครับ หรือน้องเล็กของเรา อยู่ที่อำเภอพันนานะครับนี่ มาทำงานอยู่นี่ครับมาทำงานอยู่ไกล มาทำงานอยู่นี่ได้ประมาณ อ่าอันนี้ถ้านับเป็นวันจริงๆก็วันที่ห้านะครับ ห้าวันนี้ เพราะว่าสองวันผมหยุดนะครับผมมาทำก่อนนั้นสามวันละ นี่ครับมาดูมากับเจ้าฟูโซน้อยครับ ครับ เดี๋ยวผมไปลอง วอร์มรถเล่นนะครับ อ่าครับ เอารถขึ้นเรียบร้อยแล้ว จะพาไปดู หน้างานครับ นี่ครับ เอา ใส่หกล้อดำนะครับ เพราะอ่าปกติผมจะใส่ พ่วงนะครับ นี่ใส่หกล้อดำเพราะว่าเดินทางมาไกลครับ จากอำเภอเต่างอยมาอำเภอพรรณานิคมนะครับ โอ้ผมมาทำงานอยู่อำเภอพรรณานิคมครับจำเป็นต้องใส่หกล้อมาครับ เพราะว่าถ้าใส่พ่วงมาอันตรายครับ เพราะว่าไม่รู้ว่า อ่าล้อรถนะครับ มันจะ ไหวไหมครับ เพราะว่าวิ่งไกลนะครับ แต่ผมเชื่อใจอย่างหนึ่งครับของผมคือมันเป็นล้อของหกล้อนะครับ อ่าพ่วงผมมันก็น่าจะไหวแหละ แต่ว่าพวกระบบไฟมันไม่มีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจไม่เอามาดีกว่าครับ แล้วก็ที่จอดรถผมก็มันอยู่ในป่าด้วยครับ อยู่เอามาฝากบ้านคนรู้จักขับไว้นะครับ เออ ผมกำลังฟูโซ่ครับเนี่ย เจ้าฟูโซ่น้อยนะครับ เครื่อง หก ดี สิบสี่ นะครับ เครื่องหกสูบครับของฟูโซ่ตัว หกล้อใหญ่ครับ ยัดใส่แคตเตอร์ได้นะครับ ใครสนใจนะครับทำตามได้ครับ ถ้าอัดเทอร์โบเข้าไปก็เป็น ร้อยเก้าห้าได้นะครับคันนี้ ก็วางแผนอยู่ครับ ว่าถ้าเอาเทอร์โบของไอหลงมาใส่มันจะน่าจะได้ครับ เพราะว่าบล็อกเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องเดียวกัน แต่ว่ากลัวอย่างเดียวคือมันพื้นที่มันไม่ได้ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะพาไปดูหน้างานลงทำงานครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่านี่ครับออกมาถึงทางใหญ่แล้วครับ ถนนใหญ่ครับ ถนนเส้นหลักนะครับ อ่า อุดรสกลนครครับเส้นนี้ จะมาพอจะผ่านอำเภอพนานะครับ สี่เลนใหญ่ครับ ก็ระยะทางของที่จอด กับ อ่าหน้างานครับ ห่างกันประมาณ ห้าโลได้ครับ สี่ถึงห้าโลได้ครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณเนี้ย ก็ห่างไกลอยู่ครับ เออ ห่างไกลครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ไปยาวๆครับ วิ่งสบายๆครับ ไม่หนักเท่าไหร่ครับ พอดีครับ จะทางไกลครับ ไปเรื่อยๆครับ เราไปอ่า เหยียบเร็วไม่ได้ครับ <laughs> รถมัน เหยียบได้ไม่เยอะครับ เพราะว่าคันนี้มันเป็นห้าเกียร์ครับ มันรอบมันไม่ได้ครับ แต่รอบบืนรอบอ่าเหนือนี่ได้ครับคันนี้ ทดสอบดูแล้วครับ อ่าลงทั้งสองล้อแต่ล้อยังหมุนนะครับ จุเพาครับ ลมครับ ติดลมแต่ล้อหมุนได้ครับ ความแรงเหลือครับ แต่วิ่งไม่ไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนครับ ต้องเปลี่ยนอ่าเกียร์ครับเป็นหกเกียร์ เพราะว่าแต่ก็ ช่วงนี้ก็ ยังเปลี่ยนไม่ได้ครับ เพราะหน้างานพอดีเดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวช่วงนะครับ อาจจะได้เปลี่ยนเป็นหกเกียร์นะครับคันนี้ เพราะว่าหกเกียร์ผมมีอยู่แล้วนะครับตัว เครื่องเดิมผมเป็นหกเกียร์นะของฟูโซ่แต่มันก็เอามาใส่ตัวนี้ได้ครับ เพราะถูกบล็อกเดียวกันนะครับ เพราะตัวนั้นมันก็อ่าเป็นเกียร์ฟูโซ่เลยนะครับ เกียร์ฟูโซ่ใหญ่แต่เป็นหกแต่นี่เครื่องอ่าเกียร์รุ่นนี้ครับแถมมากับเครื่องครับผมเลยจับใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าเกียร์ลูกนั้นเกียร์สองมันหลุดนะครับ ผมก็เลยเอาตัวใหม่ขึ้น แต่ตัวนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ เกียร์สี่หลุดครับ ขอมือสองครับ ใครดีใครได้ครับ ตามนั้นนะครับ จะว่าให้ไป turn ก็ turn ไม่ได้ครับ เพราะว่า อ่ามันผ่านมาหลายวันแล้วหลายเดือนแล้วครับ แต่ว่าผมใส่เกียร์ไอ้เครื่องลูกนี้มาก็นานแล้ว เกือบสองสาม สี่ห้าเดือนได้แล้วครับ นี่ครับถึงหน้างานครับ วัดอาจารย์โลลังสีครับ อ่าเข้าไปแถวแถวอำเภอบ้านไร่ครับ นี่ครับ ถึงหน้างานครับนี่ครับ เส้นนี้ครับ ทั้งเส้นครับ ตั้งแต่ตรงนี้ ผมทำงานอะไรครับ นี่ครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เสาไฟครับ ผมไปลงเสาไฟครับ ตั้งแต่นี้ครับ ต้นที่หนึ่งครับโน่นครับ เข้าไป ในหมู่บ้านครับ ประมาณห้ากิโลครับ ตอนนี้ผมได้แล้วครับสองกิโลครับ ความยาวประมาณห้ากิโลครับ ครับผมกบเรียบร้อยครับตรงนี้ อ่าทำอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ ปลาปลาไม่ต้องบอกครับไม่ต้องพูดถึงครับ แตกครับ อ่า แถวบ้านนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับเขาวางประปาอ่า <laughs> ใกล้ถนนครับ อ่า ผมก็หน่วยทำลายล้างครับ ผมไม่สน ผมไม่เห็นด้วยครับ ใส่แล้วครับ พังครับ แถวแถวเนี้ย พังหมดเลยครับ ครับเส้นทางครับนี่ โน่นครับรถเท่าแก่จอดอยู่หน้าครับ ก็เหลืออีกประมาณหนึ่งโลครับ ต้องกบนะครับ ก็เสร็จนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มเอาอีกในหมู่บ้านอีกหนึ่งโลครับ เพราะว่ามันมีรถอยู่สองตัวครับที่ทำงานอยู่จุดนี้ครับ เพราะผมได้ไปแล้วครับสองโลผมก็ขุดเสร็จแล้ว แล้วก็กบไปแล้ว อ่า ประมาณโลกว่าๆครับ เหลืออีกโลกว่าๆครับ น่าจะเสร็จวันนี้น่าจะเสร็จครับ ถ้าเขาลงสายไฟให้ผมก็ตอนนี้ก็ช่างก็ยังไม่มาครับ ผมก็รออ่าปัญหาผมก็ต้องต้องได้รอตัวนี้ครับ เพราะว่าช่างไม่มาครับ ครับจะถึงแล้วนี่พวกนี้ผมกบมาหมดแล้วครับ เนี่ย ผมจะสุดแถวๆเนี้ย แล้วก็เหลือประมาณโลกว่าๆน่าจะถึงหมู่บ้านครับ เข้าถึงหมู่บ้าน เพราะว่าตอนเนี้ยอ่ะเนี่ย ผมก็ต้องรอครับ ผมมาถึงแล้ว ผมก็ต้องรอเพราะว่าทำไมครับช่างมายังไม่มาครับ รอช่างอีกครับ เพราะว่าทำไมร้องรอช่างครับ เพราะว่าช่างยังไม่ได้ลงสายให้ผมนะครับ สายไฟอะข้างล่างครับ เพราะผมต้องกบต้องมีสายไฟนะครับ แต่ช่างไม่มาครับ ทำไงครับ รอครับผม ไม่ไหวครับ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำไม มันสองโมงกว่าแล้วช่างไม่มาครับ ช่างเขาทำงาน เหมาครับ แถวนี้เหมา เหมาแล้ว อ่าข้อเสียครับ ข้อเสียตกกับรถครับ เพราะว่ารถผมก็เหมาเหมือนกันครับ แต่ผมต้องเสร็จเร็ว แต่ช่างไม่รู้เป็นอะไรครับ ไม่ค่อยยอมทำครับ ไม่อยากแล้วก็บอกว่าเหนื่อยครับ อ่า ประมาณสามโมงช่างก็เลิกงานแล้ว แต่ผมแบบ แต่ผมน่ะ อ่า เพราะผมรถตัวเองเนาะครับ ผมก็ต้องรีบทำให้รีบเสร็จรีบ อ่า รับตังค์กลับบ้านนะครับ อ่า นี่ครับ ตั้งแต่นี่ครับไปครับ ถึงแล้ว นี่ครับ เจ้าฟูโซ่ครับผม <laughs> ตัวแคนเตอร์ครับ แต่ยัดไส้ครับฟูโซ่ครับ ฝากไว้ครับ ทีมงานนี้ขจรศักดิ์แทรกเตอร์นะครับ ทีมงานเล็กๆครับ ช่วงนี้ก็หากินพัดถิ่นนะครับ ส่วนอ่าเนี่ย เจ้าพี่เล็กเอ่อเอ่อเจ้าพี่เองยังอยู่นี่ครับพันนาครับ เจ้าน้องเล็กครับ นู่นครับพัดอ่าจังหวัดเลยครับ ยิ่งหนักครับพันนั้น ยิ่งไปไกลครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ผมก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ตามที่พี่น้องต้องการดูนะครับ การชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจด้วย ขอบคุณครับ